ผู้หญิงเข้ามาถ้าใครโดนเดป้องเจิมอะดังทุกคน
ไม่ใช่ดังก็เหมือนโชคดีอะไรเงี้ยทริป
หรือว่ากู ต้อง
ต้องอ่ะ ทุเรศไม่ใช่อย่างนั้นเราเชื่อหูไอ้หู
เป็น โอเคโอเค
เออ
แต่ว่าเขาทักมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพอโตขึ้นมาเราเชื่อตามคำเขาไหมว่ามันก็มีส่วนจริง
พี่อะไรอย่างเงี้ย อันหนึ่งเลยคือเอ็นติดจริง
อืม
ส่วนเรื่องผู้หญิงอะไร
ไม่ใช่เอาเรื่องหลังเลยไอเอ็นติดคนไม่
ก็ไปว่าแม่นไงเริ่มแม่นทีละเรื่องไง แต่เรื่องหลังเนี่ยอาจจะดวงด้วยสันดานด้วยอะไรไม่เกี่ยว
แต่ว่าทุกคนน่ะรู้ว่าเป็นแบบคาสโนวาหมดเลยใช่ป่ะแต่ก็ไม่มีข่าวที่แบบนึกออกใช่ไหมคือพี่ป้องก็ยังคือพี่ป้องอ่ะไม่ได้แบบว่าโหอะไรวะอะไรเงี้ยคนไม่โหอ่ะเออ
คนเรามันต้องแฟร์กันสมมติผมอยากได้ใครคุณอยากได้ซานิ
อืม
โปรโมชั่นจัดเต็มกินข้าวดูหนังโทรเช้าไลน์
แล้วพอได้แล้วเปลี่ยนทิ้งผมว่าอย่างนี้ไม่แฟร์และไม่ถูกคือถ้าเกิดผมชอบหรือผมให้ได้แค่ไหนหมายถึงว่าก็จะบอกตรงๆเลยว่าเอ้ยนั่นนะไม่ได้อยากมีแฟนตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาโอเคก็โอเค
เออ ไปแบบใส่ แค่คุยนะ
แต่ถ้าเขาไม่ก็ไม่ก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันคือผมจะไม่ชอบหลอกแล้ว
อ่า
เคเขาเรียกอะไรหลอกเอาอะอย่างนี้ดีกว่าเออไม่หลอกเราบอกตรง
โอเค ไหนบอกว่าตอนแรกมาจะไม่พูดเรื่องนี้ไง
ๆก็คือผมไม่ทำอย่างนั้นไง